เปิดโผทีมชาติไทยชุด 23 ปี 3 ดาวเตะจากยุโรปร่วมทัพลุยมองโกเลีย กันธนวัฒน์ benjamin davis และโจนาธานkhemdee ก่อนจะไปฟังรายละเอียดผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมและจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับก็ใกล้เข้ามาแล้วครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบคัดเลือกนะครับ เกมกลุ่ม J ครับที่เมืองอุลานบาตอร์ประเทศมองโกเลียนะครับ ซึ่งโปรแกรมนัดแรกนะครับไทยจะลงสนามพบกับมองโกเลียครับวันที่ 25 ตุลาคมครับ เวลา 10 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับเตะกันเช้าเลยนะครับ แล้วก็ 28 ตุลาคมไทยพบกับลาวนะครับ 14 นาฬิกาแล้วก็วันที่ 31 ตุลาคมครับ 10 โมงเหมือนกันนะครับไทยจะพบกับมาเลเซียนะครับก็ การแข่งขันเนี่ยจะเริ่มแล้วนะครับในช่วงปลายเดือนนี้ครับ 25 ตุลาวันนี้ก็วันที่ 6 ตุลาคมแล้ว ความคืบหน้าล่าสุดครับของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีภายใต้การคุมทีมของโค้ชโย่งวรุษศรีมะคะและก็มีคุณนนท์พันธ์ล่ำซำครับเป็นผู้จัดการทีมนะครับ ล่าสุดครับมีการยืนยันแล้วนะครับว่าจะเรียก นักเตะชุดแรกนะครับเบื้องต้น 28 คนนะครับ ซึ่งในส่วนของนักเตะที่เล่นอยู่ต่างชาตินะครับ3คนครับจากยุโรปเนี่ยจะเดินทางมาร่วมทีมชาติไทยแน่นอนแล้วครับคุณนวลพรรณการันตียืนยันแล้วนะครับ3คนครับประกอบไปด้วยน้องกันครับ thanawat suengchitthawon ครับ นักเตะจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็น้องกันเนี่ยเรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนไทยนะครับแล้วก็ย้ายไปอยู่ฝรั่งเศสตั้งแต่เด็กเคยเล่นทีมชาติฝรั่งเศสชุดเล็กนะครับ แล้วก็เคยมาเล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปแล้วก็จะเดินทางมาร่วมทีมด้วยแน่นอนนะครับน้องกัน1คนแล้วนะครับ ส่วนคนต่อมาครับก็คือ benjamin davis ครับ แนวรุกจากสโมสรอ็อกฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับทีมในลีกดิวิชั่น3นะครับของอังกฤษครับหรือว่า ลีกวันนะครับ ก็จะเดินทางมาร่วมทีมด้วยเช่นกันนะครับจากสโมสรอ็อกฟอร์ดยูไนเต็ด คนนี้อายุ 20 ปีครับ benjamin davis เป็น นักเตะ ลูกครึ่งไทยเวลนะครับ คุณพ่อเนี่ยเป็นชาวเวลคุณแม่เป็นคนไทยนะครับ ก็เคยเห็นฝีเท้ากันไปแล้วเหมือนกันครับในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีเมื่อปี 2020 นะครับตอนนั้น benjamin davis ก็เดินทางมาร่วมแข่งขันด้วยนะครับ ส่วนอีกคนนึงครับที่เรายังไม่เคยรู้จักกันเลยนะครับ เขายังไม่เคยมาร่วมทีมชาติไทยเลยแต่ว่าถูกพูดถึงมา นานพอสมควรแล้วนะครับ คือมีการเอ่ยถึงบ่อยๆนะฮะ แต่ว่ายังไม่เคยมารับใช้ทีมชาติครับแต่ว่าคุณนวลพรรณเนี่ยยืนยันแล้วว่านักเตะคนนี้ครับจะเดินทางมาร่วมทีมชาติไทยแน่นอนนะครับก็คือโจนาธานเข็มดีนะครับ จากสโมสร OB โอเดนเซนนะครับในลีกเดนมาร์กนะครับ โดยโจนาธานเข็มดีครับมีคุณพ่อเป็นชาวเดนมาร์กคุณแม่เป็นคนไทยนะครับก็เป็นเด็กปั้นใน academy ของ OB โอเดนเซนนะครับก็ เล่นทีมชุดเด็กของโอเดนเซนมาก่อนนะครับและตอนนี้เนี่ย ก้าวสู่ทีมชุดใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นทีมในลีกสูงสุดเดนมาร์กนะครับทีมนี้นะครับ OB โอเดนเซนนะฮะแล้วก็โจนาธานเข็มดีเนี่ยจะเป็น ผู้เล่นทีมชาติไทยชุด U23 นะครับที่จะไปมองโกเลียด้วยนะครับ โดย jonathan khemdee เนี่ยมีตามข้อมูลนะครับที่ระบุว่าตำแหน่งของเขาครับก็คือตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับ แล้วก็ถนัดเท้าขวานะครับร่างกายเนี่ยแข็งแรงครับดุดันในจังหวะเข้าปะทะนะฮะ มีส่วนสูงเนี่ยอยู่ที่188เซนติเมตรนะครับก็รูปร่างใช้ได้นะครับ แล้วก็ เล่นลูกกลางอากาศได้ดีด้วยนะครับสามารถบิวอัพเกมได้จากแดนหลังนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องดูกันว่าการมาลงเล่นในนามทีมชาติไทยของ jonathan khemdee จะเป็นอย่างไรครับก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งวิธีครับในการแก้ไขสถานการณ์ของทีมชาติไทยนะครับเพราะว่านักเตะหลายคนจาก ทีมใหญ่ๆนะฮะอาจจะมาร่วมทีมไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องดูครับคนที่เหลือครับอีก25คนเนี่ยจะมีนักเตะ ระดับบิ๊กเนมที่อยู่ในทีมใหญ่แล้วก็เป็นตัวจริงในทีมใหญ่ๆของไทยลีกเนี่ย ร่วมทีมชุดนี้ได้หรือเปล่านะครับถ้าไม่ได้ก็เราอาจจะต้องฝากความหวังไว้กับ3นักเตะจาก ลีกต่างชาตินะครับลีกยุโรปนะครับ3คนนี้นะครับที่จะมาเป็น แกนหลักครับใน แผงหลังนะครับในแดนกลางก็คือน้องกันแล้วก็ในแนวรุกก็คือ benjamin davis ครับ สำหรับท่านที่ดูอยู่มาจนถึงตอนนี้ครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปวันนี้ผมขอบอกว่าขอบคุณและก็ขอสวัสดีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ